สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Wijittra Promsri รหัส ศูนย์หนึ่งสอง จะมาวิเคราะห์การตลาดของ Nike นะคะ จะมาพูดถึงกลยุทธ์การเติบโตของ Nike นะคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด Nike เป็นบริษัทที่ทุ่มเงินไปกับการโฆษณาประชาสัมพันธ์มากที่สุดในโลกเพื่อส่งเสริมชื่อเสียงของผลิตภัณฑ์ คิดเป็นเงินราวๆกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือเกือบ สามหมื่นสี่พัน ล้านบาท โดยว่าจ้างคนดังเช่น ไทเกอร์ วูดส์ ไมเคิล จอร์แดน มาเป็นพรีเซนเตอร์ รวมไปถึงการบริจาคเงินจำนวนไม่น้อยเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กๆที่ขาดแคลน หรือช่วยเหลือประชาชนที่ยากจนในประเทศที่ด้อยโอกาส Nike ลงนามในสนธิสัญญาร่วม Global Compact เพื่อรวมพลังเป็นหนึ่งในการผลิต ในผู้ผลิตที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม แต่ในความเป็นจริงแล้วแรงงานเด็กและสตรีในโรงงานของ Nike กลับต้องทุกข์ทรมาน ต้องทนทุกข์ทรมานกับการใช้แรงงานเกินเวลา สภาพการทำงานที่เลวร้าย ไปจนถึงการทารุณการทุบตีจากนายจ้าง หากไม่สามารถทำงานได้ตามที่กำหนด Nike ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการใช้แรงงานนรก และเป็นเป้าหมายในการประณามของผู้บริโภคในระดับนักศึกษามหาวิทยาลัย มีการชุมนุมต่อต้าน Nike ใน ห้าสิบ เมืองในสหรัฐอเมริกา และประเทศอื่นๆ Nike กลายเป็นกรณีศึกษาในตำราเรียนของมหาวิทยาลัยต่างๆมากมาย เสียงวิพากษ์วิจารณ์เหล่านี้ทำให้ผู้นำของ Nike เริ่มตระหนัก และเห็นว่าประเด็นเหล่านี้กำลังจะเป็นภัยคุกคามต่อการทำธุรกิจอย่างยั่งยืนของบริษัท ปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด คณะกรรมการบริษัท Nike จึงตัดสินใจเชิญ จิล เคอร์ คอนเวย์ อดีตผู้อำนวยการของ Smith College ซึ่งเคยมีส่วนร่วมในการเคลื่อนไหวเรื่องค่าแรงสตรี เข้ามานั่งใน เข้ามานั่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัท เพื่อดูแลเรื่องการปฏิบัติต่อแรงงานโดยเฉพาะ ต่อมาในปี สองพัน การทำธุรกิจโดยคำนึงถึงสังคมและสิ่งแวดล้อม ได้กลายมาเป็นหนึ่งในกลยุทธ์หลักในการประกอบธุรกิจของ Nike คอนเวย์เสนอให้ Nike จัดตั้ง Corporate Responsibility Committee ในระดับคณะกรรมการบริหารบริษัท เพื่อเตรียมรับมือกับความเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อม ในปี สองพันหนึ่ง Nike จึงกลายมาเป็นบริษัทแรกที่มี Corporate Responsibility Committee ในระดับ Board Level หลังจากเริ่มโครงการรีไวซ์ได้เพียงระยะหนึ่ง ก็เกิดวิกฤตทางการเงินในปี สองพันแปด ซึ่งส่งผลกระทบต่อรายได้และผลกำไรอย่างมาก ไนกี้จึงตัดสินใจพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสโดยการปรับโครงสร้างองค์กรใหม่ให้เป็นโครงกะเป็นองค์กรที่มีการพัฒนาไปสู่ความยั่งยืนในทุกส่วน จากเดิมที่มุ่งเน้นเพียงแค่ส่วนของซัพพลายเชนเท่านั้น ไนกี้ได้ยกระดับ ซี อาร์ Group ที่อยู่ภายใต้ ซี อาร์ Community ขึ้นมาเป็นสายงาน Sustainability Business and Innovation เพื่อสนับสนุนให้องค์กรมีการพัฒนานวัตกรรมที่เป็นมิตรต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ผสานเข้าเป็นกลยุทธ์ทางธุรกิจ สามารถตอบสนองต่อเมกะเทรนด์ที่แสดงถึงแนวโน้มความต้องการของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป และรับมือกับปัญหาการขาดแคลนทรัพยากรได้อย่างยั่งยืน และที่สำคัญคือยกระดับความสามารถในการแข่งขันของไนกี้ คณะกรรมการบริษัทไนกี้ได้กำหนดวิสัยทัศน์ขององค์กรเสียใหม่ว่า จะมุ่งสู่การผลิตธุรกิจอย่างยั่งยืนและสร้างมูลค่าให้กับบริษัท และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย จากนั้นก็ได้กำหนดเป้าหมายเพื่อให้องค์กรสามารถมุ่งไปสู่วิสัยทัศน์ที่กำหนดไว้ โดยมีเป้าหมายว่าจะต้องสามารถผลิตสินค้าด้วยวัตถุดิบที่ก่อให้เกิดของเสียน้อยที่สุดในรูปแบบการดำเนินงานที่เป็น Closed Loop Business Model กล่าวคือ หนึ่ง เป็นรูปแบบการดำเนินธุรกิจที่สามารถหาทางนำเอาส่วนประกอบต่างๆที่เสียหรือใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ได้ สอง มองหาวัตถุดิบชนิดใหม่ๆที่ยั่งยืน และ สาม มีการศึกษาถึงผลกระทบที่มีต่อห่วงโซ่การผลิตและแรงงาน หลังจากนั้นได้กำหนดกลยุทธ์เพื่อให้บรรลุเป้าหมายไว้ดังนี้ หนึ่ง Innovation องค์กรจะต้องมีการคิดค้นนวัตกรรมการผลิตที่ใช้วัตถุดิบน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ กระบวนการการผลิตเรียบง่าย สามารถนำมาใช้ผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่ได้ และปลอดภัยต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เมื่อหมดอายุการใช้งาน กระบวนการทั้งหมดเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบ ซึ่งมีความท้าทายในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การออกแบบ การผลิต การออกสู่ตลาด และการนำกลับมาเข้ากระบวนการผลิตใหม่ ไนกี้ได้ก่อตั้ง เอส บี แอนด์ แอล Lab ซึ่งขึ้นมาเพื่อจัดการกับความท้าทายดังกล่าว อันนำไปสู่การคิดค้นและผลิตภัณฑ์และพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ให้กับองค์กร สอง Integration องค์กรจะต้องมีการผลักดันให้ความยั่งยืนกลายเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการการทำงานทั้งหมด พนักงานจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องดังกล่าวตรงกัน คือเข้าถึงสิ่งที่องค์กรกำกำลังเผชิญหรือท้าทายอยู่ วิธีการในการพัฒนาองค์กรไปสู่ความยั่งยืน รวมถึงจุดมุ่งหมายที่องค์กรตั้งไว้ สาม Mobilization Nike เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงแบบทั้งระบบจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อทุกคนและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้ยกระดับการพัฒนาไปพร้อมๆกัน จึงผลักดันความร่วมมือออกไปสู่ภายนอก เช่น การให้ความช่วยเหลือซัพพลายเชน การให้ความร่วมมือกับภาครัฐและภาคสังคมในการสนับสนุนโครงการพัฒนาการทำงานของแรงงาน การร่วมแบ่งปันเทคโนโลยีที่ช่วยลดปัญหาสังคมและสิ่งแวดล้อมในองค์กรอื่น และที่สำคัญคือ การจัดให้มีช่องทางรับฟังความคิดเห็นจากผู้บริโภค เพื่อให้ลูกค้าของ Nike ได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็นถึงกระบวนการและวิธีในการพัฒนาสินค้าใหม่ๆอย่างยั่งยืนอีกด้วย ค่ะ ก็ขอจบการวิเคราะห์บริษัทของ Nike เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ